กับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีมาตรวจรักษาโรคและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงโดยมีเจ้าของสัตว์เลี้ยงมารับบริการหนึ่งร้อยยี่สิบหกราย จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้อาสาสมัครพอสวประจำจังหวัดชลบุรีเฝ้าพระราชทานขวัญกำลังใจและแนวทางการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ดูถูกอาชีพต่างๆเพราะทุกอาชีพล้วนสำคัญและต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
มีความจำเป็น ที่จะต้องมีทั้งนั้น เพราะว่า แต่ละสาขา แต่ละอาชีพ ก็ล้วน เกื้อหนุน ซึ่งกันและกัน เอาดูง่ายๆอย่าง หมอกับพยาบาล หมอตรวจคนไข้หมอสั่งยา แต่คนที่ดูแลคนไข้ประจำเลย ก็คือพยาบาล สมมุติว่าติ้งต่างว่า ทุกคนไม่อยากเป็นพยาบาลแล้ว เป็นหมอหมด ก็ตอนนี้หมอก็ต้องเหมาหมดตั้งแต่ ตรวจคนไข้สั่งยาคอยนั่งข้างเตียงคนไข้เช็ดตัวคนไข้อะไรอ่ะ ลำบากไหมลำบาก
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One จังหวัดปทุมธานีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในฐานะประธานโครงการ To be Number One เสด็จไปยังโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งเริ่มจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตามพระดำรัสเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดโดยจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประกวดวงดนตรี ที เค To be Number One Music การแข่งขันฟุตซอล ที เค To be Number One Futsal Cup การประกวด ที เค To be Number One Idol การแสดงละครเวที ที เค To be Number One Theater เพื่อให้สมาชิกในชมรมได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด และในปีนี้ชมรม To be Number One ของโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมได้ประกวดผ่านเกณฑ์ขึ้นสู่ชมรม To be Number One ในสถานศึกษามาตรฐานต้นแบบระดับเงิน จากนั้นทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการ To be Number One จังหวัดปทุมธานี ซึ่งได้ดำเนินโครงการ To be Number One ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีสมาชิกชมรมในสถานศึกษา สถานประกอบการ ทัณฑสถาน สถานพินิจ และในชุมชนทั้งหมด จำนวน เก้าแสนส สี่หมื่นสามร้อยหกสิบห้า คน ซึ่งได้ดำเนินกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นเครือข่ายร่วมกันอย่างต่อเนื่อง โดยมีโรงเรียนปทุมวิไลได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศในการประกวดชมรม To be Number One โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดปทุมธานีจำนวน สามสิบ คนเฝ้าพร้อมผู้ปกครองกล่าวปฏิญาณตนเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและขอพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องเหมาะสมต่อไปโดยมีเครือข่ายสมาชิกทั้งจากโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมและโรงเรียนเครือข่ายในจังหวัดมาขอพระราชทานคำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ร่วมกับสมาชิกเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการ To be Number One ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการสายรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร